นะฮะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผมพรุ่งนี้ใส่ใส่ใส่ตามะมา
ไซตามะ
พรุ่งนี้เราแต่งชุดอะไรดีแม่ใส่ตามะมา
นาพุทธังสรณังคัจฉามิ
พรุ่งนี้เอา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พรุ่งนี้ไปเช่าชุดไซตามะเลยเดี๋ยวแม่แม่ลูกจะใส่กัน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
มา
พรุ่งนี้นะคะ
เออเอามาก่อน
พรุ่งนี้มี
เอามาก่อน
พรุ่งนี้มีอาจารย์เบียร์
ไม่ไม่พรุ่งไม่ใส่พรุ่งนี้ไม่ใส่ชุดขาวพรุ่งนี้ใส่ชุดไซตามะ
มึงเหมือนมีปากกาแต่พรุ่งนี้อาจารย์เบียร์มาแกเพิ่งทะเลาะกับคนอยู่เดี๋ยวอีกหัวนั่นมันมาปั้นมามาปั๊บปั๊บแถวไม่นี่นะ
ก็ก็ปัดเลยผมก็ปัดด้วย
เออ
ว่าวอย่างพูดไปเรื่อย
อาจารย์มาเลยไม่ต้องห่วงถ้าเกิดใครแกล้งอาจารย์เดี๋ยวรู้อะตีลังกาฟาดเลย
เออ เอฟ ซี เสมอพี่เอกสวัสดีครับพี่เอกวุฒิศักดิ์
ใครนะ
พี่เอกวุฒิศักดิ์
วุฒิศักดิ์ไหนวะ
วุฒิศักดิ์คลินิกโอ้ย
อ๋อเหรอ วุฒิศักดิ์คลินิกมานี่เหรอ
เอ้ยเนี่ยพี่เอกของเอกอะ
อ๋อ เหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
เออ เออมาต่อไปอะไร
เอาเจ๊เอมาอีกแล้ว
โอ้ยเจเจมามามาหมูเฮามาหมด
กล้วยเจ๊มึงไปทำกล้วยปิ้งขายแล้วมึงเอามาขายที่นี่ดีกว่ามึง
เออ
แม่
มึงดูมึงอยากมานะเนี่ยมึงมาบ่อยเหลือเกินมึง
นี่นี่จอง นี่นี่ นี่ ทำจอให้ด้วย
อุ้ย
ดู
ทำจอให้ด้วย
แม่หนูทำจองหนูก็ต้อง
แทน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 แท
ทำจอให้ด้วย
แม่
นแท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 น
แม่เพลงเพลงเพลงเปิดตัว
เปิดเป็นตัว
แม่แม่ลืมเปล่าเพลงเปิดตัวหนูอะ
เอา เพลงอะไรเพลงอะไร
เดี๋ยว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 
เอาเพลงเปิดตัวเพลงเปิดตัวเพลงเปิดตัวนี่คือแผ่นดินไทยเพลงนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินเออมึงมาไงก็มึงต้องคิวก่อนสิคนเรา
เพลงเปิดตัวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ เอาเพลงเปิดตัวมา
เออ
อะแหมจะเป็นดาราไม่รู้เรื่องคิวก่อน
คิวก่อนคิวพร้อม
เดี๋ยวห้าสี่สามสองหนึ่ง
แม่เออ ความสามารถ
ต่อไป
นี่คือแผ่นดิน
ไทย โกกูใจ
เออ
ตรงนี้
เออ
ยืนยันคง
เออ
มันจะปีเพื่อลูกหลา
มายังไง
นเลือดแลกเลือดใจแลกใจ
เออ
มาเล่น
เออ
ขอสาบาน
เออ
จะปกป้องแผ่น
เป็นไทย
แม่เราไปชายแดนกันเถอะ
ฮะ
ไปชายแดนกันเถอะ
มึงไปคนเดียวเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะขอโทษนะแม่ เออ
ตอนนี้ไม่มีกันจอมพลัง
ไม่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 มีก็ไม่ได้เป็นผลไม่มีก็ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้จะมีนี่เลย
แท็ก
แท็กจอมพโล
เออกับกับอะไรนะแม่หนูจำได้แม่หนูได้ได้ฟังอยู่นะ
มอลลี่ได้หมดถ้าสดใส
เออ
แต่ละคน
เออ
นะครับมาวันนี้จะมาอะไร
มาวันนี้ วันนี้เธอจะพาฉันไปชายแดนเธอจะไปทำอะไรไปต้มยำทำแกงอะไรใช่แล้วตอนนี้ยังไงตกลงใครสั่งยูสุดหยุดยื้อ
ใช่เราก็ไม่ต้องยังทำ
ยุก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 
ใครเป็นคนสั่งหยุด
ยุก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 
ตอนวันที่ยี่สิบสี่ใครเป็นคนสั่ง
ยุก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 
มึงรู้เรื่องไหม
พูดไม่ได้เหรอรู้หนูรู้แม่หนูรู้หมดอ่ะหนูรู้
เขียนชื่อมาเอาเขียนชื่อมา
เขียนชื่อมาเขียนชื่อ
พวกทหารพวกทหารชั้นผู้น้อยสารวัตรจ่าดาบมันบอกว่าใคร
มามามาแม่มา อ่ะ
เอาชื่อมาเอากระดาษเลยกระดาษมามึงเขียนชื่อมา
มาเอาเอาเอามา
ดูซิว่าจะตรงกับที่กูคิดไหม
เออแม่แม่เรามันเหมือนกันแหละแม่คิดอะไรหนูคิดอย่างนั้นแม่ว่าดีหนูก็ว่าดีแหละไป
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เถอะ ไอ้หนูรู้หนูอ่านใจออกเอามามาแม่ห้ามเปิดแม่ไม่แม่ห้าม
รู้อ่ะอย่าอาเขียนสิ ห้ามเปิด
ไม่
เปิด
ไม่เปิด
เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดไม่เปิด
เอาเขียนสิใคร
ไอ้หยุดหยุดเวลาไว้ก่อนนะยังไม่ถึงเวลาอย่า
มามา
ยัง
เพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังหยุดหยุดหยุด
เออเออหยุด
แม่ อ่ะ อันนี้
ไอ้ชื่อ
อัน เป็นไง
ไป
ไปแม่ ไปไหมแม่ แม่ได้ไหม เอา
ใช่เหรอ
ไม่รู้โอ้ยมึงจะมาเชื่ออะไรกูไร้สาระ
มันก็อีกคนนี้แหละ
มันก็มีคนเดียวแหละนาทีนั้นมันจะมีใครในช่วงเวลานั้น
เออ
ยิ่งยงเหรอ
ยอดบัวงาม
โถ
กูสงสารพี่ยิ่งยงปลาร้าก็ขายลำบากมึงไปพาดพิงเขาอีก
เอาเอามามามาขายของดีกว่า
มามามาวันนี้ขายอะไร
อ่าวันนี้นะเราช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ
อ่า
อ่าไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้เนี่ยขอร้องอ้อนวอนขอมา
มึงเป็นอะไร
เออ
เพื่อ
กับแมว
เป็นอะไรกับแมวมามานี่นี่ไม่อะไรกับ
เดี๋ยวก่อน มึง
แม่
แมว
เป็นอะไรกับแมว
มึงก็เข้ามาทำงานดิ
หน้าตามึงไม่เข้าหน้าตานะไม่ได้เข้ากับผลิตภัณฑ์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่นี่แล้ว อ่ะไปแล้ว
แม่ไม่ใช่หนูเนี่ยบังคับนะแล้วก็บังคับเจ้าของแบรนด์ว่าเออมาหน่อยเถอะเพราะว่าอยากได้น้ำอยากได้น้ำไปให้ทหาร
เออ เออ อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยต้องมาเองแม่
อ๋อช่วยกันช่วย
เออเออเออ
โอ้โหบอกเจ้าของแบรนด์มามามาเขาบอกไม่มา
กัน
มึงอยากได้น้ำเยอะไหมอยากได้น้ำเท่าไหร่
มาเหอะมาเหอะ วันนี้หนูส่งไปสองรถเลยแม่
สองรถคือกี่กระป๋อง
สองรถหนูมันทั้งหมด รถละห้าร้อยแพ็ค
มึงตั้งมูลนิธิเดี๋ยวกูช่วยบริจาค
ไม่ตั้งหรอกหนูไม่ตั้งแม่ไม่ต้องบริจาคหนูไม่เปิดรับบริจาคหนูขี้เกียจมานั่งจะไปตรวจสอบเจ้า
เหรอ อ่าโอเค
เอางี้ปกติราคาเท่าไหร่
ใจหนู
ปกติราคาเท่าไหร่
ปกติราคาเท่าไหร่ เอ้าเจ้าของแบรนด์
ป
มาดิ
กติราคาเท่าไหร่
รู้ป่ะ
ซี อี โอ มาแล้ว
สี่ร้อยกว่าบาท
วันนี้เอาวันนี้เอาเนี่ยกูอุ้ม
ปกติสี่ร้อยเท่าไหร่
อุ้มได้ไหม เออเออมา
อันนี้ท่าน ซี อี โอมา
ท่านซี อี โอนะค
สี่ร้อยเท่าไหร่
ปกติ
ะ
สี่ร้อยยี่สิบเก้า
สี่ร้อยยี่สิบเก้าวันนี้เท่าไหร่
เออ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบเก้าวันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะช่วยกันหน่อยนะช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะการทำมาหากินเนี่ยช่วยกันหน่อยคือทุกบ้านมันต้องมีอยู่แล้วนะแมวเนาะ
เออเออ
เออ
มันต้องมีแมวมีหมาและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาอ่อนโยนอ่อนโยนมากอ่อนโยนสำหรับน้องแมวน้องหมานี่วิธีใช้เรานะนี่นี่วิธีใช้เรา
เออ มันใช้ใช้สำหรับทำอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกู
อ่ะอันนี้นะแล้วก็หนู แม่ อาบน้ำแมวอาบน้ำหมาสำหรับแมวหมามันอาบน้ำยากก็เนี่ยแล้วก็
อ๋อโอเค อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอ่อนโยนมากเลยลูกเออมันอ่อนโยนมันก็หอมมากขอผ้าหน่อยขอผ้าหน่อยนี่แม่
อ้าวผ้าผ้าผ้า
อ่ะช่วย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 หน่อย
ผ้า ผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแมวอยู่นี่
อ้าวโอ้มาตอนไหนเนี่ย
แมวอยู่นี่เหรอ
เหรอ
ไอ้นั่นไม่ใช่แมว
เป็นอะไร
เป็น
มันได้ทั้งแมวและหมาปกติสี่ร้อยยี่สิบเก้า
อ่า
บาทเราขายในวันนี้
อ่า
แพ็คอะไรอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
โอเค
อ่า
ช่วยช่วยหน่อย
ปกติอ่ะคนจะคิดว่าแมวไม่ต้องอาบน้ำ
อ่า
เออ
แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาแมวเลียขน
อ่า
มันทำให้เราแพ้ขนแมว
อ่า
แต่ถ้าเราใช้อาบน้ำเราก็จะโดนแมวสวบแล้วก็โดนยันห้าแถว
อ่า อ่า
เออเราก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก็คือใช้อาบแห้งแบบที่น้องไม่ต้องตกใจแล้วเราก็ไม่โดนข่วน
อ่า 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 อ่า
อ่า
อันนี้ทุกบ้าน การอาบน้ำแมวอาบน้ำหมาแต่ละครั้งอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายสูง
เออ
ตัวหนึ่งเท่าไหร่
จนเออ ไม่รู้วันนั้นเขาอาบกันไปสามตัวสี่พันสอง
เออ
นี่ค่ะหนึ่งขวดนี่ใช้ได้ตั้งสามสิบครั้ง
เออ
อ่า
เออ
สองขวดสองร้อยห้าสิบห้าบาท
ไป
สองขวดสองร้อยห้าสิบห้า
อันนี้แม่ถามหน่อยว่าเวลาเอาโฟมรูปแล้วแล้วก็อาบน้ำล้างมันเลยใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้องค่ะแม่
ไม่ต้องเลยแม่เช็ด
เอา
อาบแห้งไง
เช็ดเลยพอลงตัวของน้องเสร็จปุ๊บเช็ดเลยปุ๊บมันแห้งเลย
อ๋อ สมมติขอขออนุญาตลงได้ไหม
นี่ไงแม่ดูดูดินี่
ขออนุญาตลงได้ไหม
ได้แม่ลงเลยอ่ะ
อ่าอ่าทำให้ทำให้อ่า
อ่ะคุณแม่ลงคุณแม่ทำ
ทำให้โลก
อ๋อสมมตินะคะอันนี้คือเป็นสาธิตจากอ่าอุปกรณ์จริง
ทำอย่างนี้อ่าแล้วก็ลงอ๋อ
อารมณ์อารมณ์
ไอ้
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าลงที่น้อง
เออ เออ
อ่า
ซีโอ
อ๋อลงแค่นี้
เนี่ย ลงแค่นี้แล้วก็
อ๋อไม่ต้องอาบไม่ต้องเอาเอาผ้าเช็ดอย่างเดียว
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมีใดไม่ต้องมีเครื่องอบอะไรทั้งนั้น
อ๋อ ไม่ต้องอะไรเลยมีหน้าละกลิ่นห่อมมาก
ใช
แม่ช่วยหนูขายหน่อย
เป็นกลิ่นอะไร
หอม
กลิ่นหอมมาก
กลิ่นแมวเด็ก
กลิ่นแมวเด็ก
อ่ะ
หอมไหมหอมแมวเด็กไหม
แมวเด็กน้อยอ่ะแมวเด็กน้อย
กลิ่นจะเหมือนแมวเด็กน้อยเหมือนวี่เราอ่ะไปทาแป้งเด็ก
ครับ
เลิศมากแล้วก็จะไม่กลิ่นเหม็นฉุนและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือแมวแบบอยู่ดีมากเนาะ
อืม
ดูมี
ใช่
อยู่ดี
ความแบบ
ซี โอ ซี โอ ตัวนี้อันนี้ ยู เอฟ โอ
ท่าน
ยู เอฟ โอ
เออ ท่านท่านท่านซี อี โอ คะเราขายร้อยห้าสิบเก้าโอเคใช่ไหมคะ
ร้อยร้อยสิบเก้านะครับผมใครกดเลย
เออ โอเค
ร้อยห้าสิบ
เอาร้อยสิบเหรอ
เออเฉพาะในไลฟ์นี้
เออ
แต่ในไลฟ์นี้นะเขาให้เท่า
เท่านั้น
อันนี้ใช้กับสุนัขได้ไหม
ไหร่นะ ได้
ใช้ได้ใช้ได้
สองขวดกดได้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาท
ครั้ง เออใครมีคูปองกดเลย
กดเลยกดเลยสิบเอ็ดสิบเอ็ดกดเลย
ทุกคนวันนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคูปองขึ้นนะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะกดกดไปสองขวดเลยค่ะได้ส่วนลดอีกจำนวนไม่ต่ำกว่า
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กด
กดเลยกดเลยกดเลย
กดเล ย
โหขายราคานี้คือปวดหัวเลยอะซีอีโอปวดหัวไหมเนี่ย
ไม่ต้องปวดไม่ต้องปวดไม่ต้องปวด
ขาดทุน
ไม่ต้องปวดไม่ต้องปวดไม่ต้องปวด
ซีอีโอบอกปวดหัวเลยเพราะในไลฟ์คุณแท็ก
ไม่
เออ
ฮะ
ได้คนละครึ่งแจ็ค
คนละคนโป่งอย่างเงี้ยกันเลย
ไม่ ไม่ใช้คนละครึ่งได้ยังไงเนี่ย
จะร้อนได้ยังไงล่ะเออใครใช้ได้ยังไงล่ะใช้ได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่ที่ไหนล่ะไม่ใช่ที่ใช้ไงที่ใช้มันอยู่ตรงไหนมันจะใช้ตรงนี้ได้ยังไง
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาไม่ยังแม่พอยัง
ไอ้เหี้ยเถียงไม่ทันเลยกู
มึง
แม่งหูหนู
ก่อนที่มึงจะคิดว่าคนละครึ่งได้หรือเปล่ามึงดูซี อี โอก่อน
เออ
ไฮโซขนาดนี้มึงคิดว่าเขาต้องรวยใช่ไหมล่ะ
ถูก
ไม่จริง
แล้วแล้วผลิตภัณฑ์ไหนที่มันรวยเนี่ยนะมันเข้าคนละครึ่งไม่ได้
ใช
เออ่
อ่า
เออ
ไปเลยกดเลยครับกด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 เลย
เก่งกว่าคนละครึ่ง
แม่บอกว่าเอากูมาทำไม
มีแต่คนสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะ
เอาเขาหล่อนะเขาหล่อนะเขาหล่อไหม
ขอบคุณนะคะสำหรับขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดดีๆจะพูดเพราะแล้ว
ซี อี โอ เนี่ยจะพูดเลย
อ่าพูดแล้วพอพูดแล้ว
ขอบคุณนะคะสำหรับการกดในตะกร้านะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะทุกการกดของคุณคือดิฉันจะได้มีได้ไปต่อค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์จะได้จ้าง
เออ
คือ
ดิฉันอีกค่ะ
เอางี้แล้วกันรายได้รายได้ทั้งหมดในไลฟ์เนี้ยเดี๋ยวให้พี่เอ๋เอาไปช่วยทหารหมดเลย
เออ โอ้ย
ขายเท่าไหร่ให้หมดเลย
กดเลยกดเลย กดกดกดเลยกดเลยกดเดี๋ยวนี้กดเลย นั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่กดเดี๋ยวมาดูเอาหาไงไม่รู้ไงว่าเขาเป็นอะไรกันสถานการณ์มันเป็นยังไงทำไมช่วยกันกดล่ะเออกดเข้าไปสิมาดูกันเอาหาอย่างเดียวหรอกข้าวของไม่ซื้อไง
เออ เออ
แม่เขาซื้อเรายังอ่ะแม่
เขาซื้อแล้วมึง
เขาบอกว่าอะไรเนี่ย
เขาซื้ออยู่
เออเขาซื้อไหมแม่
เออไอที่เออมึงดูดิเขาซื้ออยู่
น้องบอกว่า ทนนิดหน่อยเดี๋ยวนุกก็โต
เขาซื้อ เออ
ทนนุษนี้
เดี๋ยวนุชโตเราโตเด็กกันอยู่
อ๋อ แมวทนนิดหน่อยเดี๋ยวมนุษย์โต
เออเออ
ใช่ไหม อ่านี่
ไหนดูที่โตยัง
เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะบอกแล้วนะว่า
อันนี้อันนี้กูถามจริงๆว่าแล้วจะไปไอไปไปไปตั้งเต็นท์อีกไหม
ไปกันแม่
รอบนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดคืนนี้ตุ้มพรุ่งนี้เช้าเอถึงหรือถ้ายังไม่ตุ้มไม่ตั้มสิบห้าเอเดินทางแล้วเพราะว่าเอจะทำงานถึงสิบสี่ใครอยากจ้างจ้างเลยนะจะได้เติมค่าน้ำมันไปแท็กจ้างแม่เยอะๆเด้อ
เออ อ๋อ จ้างทำอะไร
จ้างมาเนี่ยแหละมาพูดแบบเนี้ย
กูกู
อย่าลืมนะรายได้ทั้งหมด
อ๋อ
กูโดนอะไร
ในไลน์นี้
รายได้ทั้งหมดเลย
ให้ทหารหมดเลย
ใช่แม่หนูนั่งพับหมูทำหมูวันเนี้ย
เออเออ เออ
สามสี่ร้อยโลส่งหนูซื้อน้ำไปได้หนูซื้อพยางไปได้สามสิบกว่าม้วน
อ๋อ แล้วแล้วแล้วผัวช่วยอะไรไหม
มันด่าแล้วมันบอกว่ามึงไม่พักผ่อนแล้วมึงก็มาเดือดร้อนกูมันบอกเงี้ย
เออ เออแล้วมึงไม่เบิกเงินผัวอีกอ่ะ
ปวดขาไง <laughs> นั่งพับเพียบเรียบร้อยทั้งหมด
นี่
ช่วย
ทำไม
หลับแล้ว
ซื้อหน่อย
อยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้าหลัวนี่คือพับเพียบเรียบร้อยแล้วรับหลังทำไง
อ่าโอ้ยกระโดดเต้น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 มาอื
เออ
เฮ้ย
ม
ยังไงต่อทำไม
ไงยังไง
พอเห็นพี่ๆทหารแล้วทำยังไง้
ไปแล้วไปแล
ไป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 
ว
กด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 
กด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 ตรงไหนเนี่ย
เขาดูตรงไหน
กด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 เลย
รัวรัวรัว
กดไปเลยกดรัวๆรบรบกวนหน่อย
จัดไปจัดไป สั่งไปเลย
ลงไลฟ์ลงไลฟ์แล้วราคานี้ไม่มีแล้วนะ
กราบ ลงไลฟ์แล้วราคานี้ไม่มีแถมก็ไม่ได้อะไรด้วยอ่ะ
จัดไปใช้กับหมาได้ใช้กับแมวได้จัดไปแล้วก็ฟงฟงฟงปุ๊บลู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 บเอาผ้าเช็ดแค่นั้นน่ะ
อ๋อ อ่า
จัดไปเลยจะได้ไม่ต้องอาบน้ำ
ทำ
แพ้
ทั้งตัว
ทำให้ดูอีกทีหนึ่งทำให้ดูอีกทีหนึ่ง
ช่วยแม่ขาย
อ่าทำให้ดูอีกทีนึงอ่ะ
ทำให้ดูดิ
เอาหัวตัวเองเนี่ยเออ
อ่าไปไปไป
ไม่มันทำอย่างนี้ได้ด้วยไม่ต้องกลัวแพ้ทำอย่างนี้ได้เลย
เออ
อ้าว
โอ้ โอ้
ดีดีดีพ่อแม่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 
เล่น เล่นดิโอ้ เล่นได้ก็ไม่บอก
แม่แม่หนูหนูหนูด้วยแม่แม่
โอ้โอ้ โอ้โอ้เล่นได้ก็ไม่บอกโอ้
แม่ หนูก็มีงานนะเนี่ยแพ็คนั่งทำไรเนี่ย
โอ้ โอ้
อะไรนะ
โอ้โหอะไรของมันวะ
นั่งทำหน้าหล่อๆไ
อ๋ อ
เออ
ง
มันใช้สำหรับผิวพรรณอ่ะเขาเรียกว่าถ้าเกิดใคร
อ่อนโยนอ่อนโยน
ถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นห่วงว่า
ไอ้หนูดูแลแม่ดิลูกเดี๋ยวแม่จะต้องไปเป็น
น้องหมาน้องแมวของเราจะอันตรายไหมไม่
แบรนด์ดังแล้วแม่
เพราะขนาดเนี่ยพวกนี้เนี่ยหน้าหยาบขนาดนี้ยังได้เลย
โห
อ่าแม่
เจอคำนี้เข้าไป
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่ใช่ละ
นั่นจะสวยสดงดงามแม่ไม่เจ็บหนูจะต้องไปเจอกับผู้ชายนะชายแดนเนี่ย
เออ
ช่วยซื้อหน่อยค่ะกดหน่อยแม่ว่าไหม
ตกลงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไอไอตรงที่เธอไอไอคนที่เธอไอไอคนที่จ้องอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไอตรงไอคนที่จ้องที่เธอจ้องอยู่นี่สารวัตรหรือจ่าดาบปะ
คนไหนเว้ยไอ้ที่
ไอไอที่มึงไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาเนี่ย
ได้ข่าวว่าเป็นเป็นอะไรนะ
พลทหาร
เป็นพลทหาร
เออ
แม่หนูเนี่ยไม่เคยมองระดับสูงเลยนะหนูมองมันต่ำๆไว้ก่อนเพราะอะไรไหมหนูให้เกียรติมากเลยนะไอ้พวกทหารเกณฑ์ทหารไอ้พวกยศสูงๆต่ำๆหนูไม่ให้เกียรติหรอกหนูไม่เอาหรอก
เลอะ เลอะเหรอ แล้วแล้วแล้วไอ้พลทหารนั่นมันรู้จักเธอไหม
มันก็รู้จักมันก็แม่แม่แม่มันเรียกแม่ทุกคำอ่ะเออ
แล้ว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 เราเรียกมันว่าอะไร
ลูกลูกลูกไอ้บักลาครับบักลาครับ หัวเอ้ยครับ
แล้วเรียกหัวตัวเองว่าอะไร
พ่อมึง
เออ
เออพ่อมึงพ่อมึงพ่อมึงยังไง
ยังไงต่อ อยาก
ถ้ามันมีหลายเวอร์ชันถ้าจะเรียกผัวน่ะมันมีหลายเวอร์ชันแม่มันจริงไหม
เรียกยังไง
อ่ะถ้าเกิดเวลาที่เขามีประโยชน์กับเราคุณคุณเออ
อ่า
เออ
เวลาที่เราจะใช้เลยพ่อมึงพ่อมึงเออแต่เวลาที่เราเรียก ปกติทั่วไปนอน นอนไอ้ยัน อ่า
อ่า
ได้อย่างเงี้ย
กดที่ตะกร้าเลยตอนนี้กดตะกร้าเลย
อ่ากดตะกร้าเลยกด อย่ามามัวฟังนี่ไม่ได้เล่นตลกอยู่เด้อ
ตะกร้าเลยค่ะ บักลาครับบักลาครับบักลาครับ
เอ อแพ็คไม่ขายเหรอแพ็คไม่ช่วยแม่เหรอลูก
ไอละ
อะไรนะ
แพ็คไม่ช่วยแม่ทำงานเหรอ
โอ้แม่แม่จะให้ผมมาไปช่องไหนล่ะแม่พูดแต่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 ผมผมกล่อมแมวก็ได้
เออ
เออ
ก็อยู่ได้ได้นะอุ้ยมันหลับเลยอ่ะเออ
เออหลับแล้วดูดูหน้าดิ
ผมเก่งผมกล่อมผมกล่อม
เอออบอุ่นนะ
อบอุ่น
อ่
เออเป็นผู้ชายที่
อบอุ่น
า
อบอุ่นนะ
เมียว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 
โฟกัสไปที่นี่เลยค่ะเนี่ย
หลับแล้วหลับไปแล้ว
โฟกัสไปที่นี่หน่อย
เมียวเมียว
ขอกล้องโฟกัสไปที่นี่หน่อย
หลับแล้ว
หลับแล้วค่ะกล่อมแมวค่ะกล่อมแมวได้ด้วย
หลับแล้วจริงๆด้วย
หลับจริงๆ
ท่าน ซี อี โอ ของเราหลับแล้ว
หลับแล้ว
เออเป็นผู้ชายอบอุ่นก็ได้ด้วยค่ะพลังอยู่
อืม
โอ้เขาอบอุ่นมาก
กี่บ้านนะ
กลมๆเลยกลม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ เดินคนกลางเดินคนกลาง
ๆมาด้วยกันนี่แหละ
ออกมาด้วยกัน
อืม
เอามาตัวกัน
เออเอามาด้วยกันเนาะ
อ่าเอามาตัวกัน
ไอ้นี่มันน่ากินนะเนาะ
เออนี่อัน
หอมเลยแม่
อุ้ย
อันนี้อะไรผัดผัดไทย
ลำขนาด
มึงเตรียมมันห่อนไหมล่ะ
กันนะ
อู้เลยลำขนาด
ไม่ต้อง
เขา
บอกเลยกะ
อันนี้แต่ไม่ใช่อันนี้หนูเอากลับบ้าน
อ่า
อันหนูเอากลับบ้าน
อะไรตัวไหนตัวนี้เหรอ
นั่นอาจารย์นู้นนะ
อ๋อก็นึกว่าตัวนี้กลับบ้านไอตัวนี้หลับไปแล้วนะซีโอ
แล้วเสียโอเคนะเนี่ย
โอเคเพราะว่าเราเทสกับตัวเองก่อนที่เราจะเอาขายอยู่แล้วใช่
โอเค ก่อนที่เราจะเทสกับน้องคือฉันจะบอก
อืม
ใช่
ให้นะใครที่เป็นใครที่รักหมารักแมวโดยเฉพาะคือบ้านพี่บุรีเลี้ยงหมาสุนัขน้องน้องรักเชียร์ไทยแลนด์ครับคือเราเนี่ย sensitive มากเธอรู้ไหมฉันซื้อไอ้แชมพูสุนัขอ่ะในการที่จะใช้เขาขวดละสองพันแปด
อ่าแม่นี่เลย
กูใช้มาตั้งแต่มันเกิดเลยแล้วไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเลย
ได้
อ๋อ
จากนั้นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแบบคือกลัว
ได้
sensitive มากเปลี่ยนไปใช้อะไรเนี่ยก็กลัวเขาคันด้วยนะเขาคันเนี่ยเขาจะเกาเกาเกาใช่ไหมเราก็สงสารเขาร้องไห้เลยเพราะฉะนั้นการหาอะไรก็ตามแต่ที่เหมาะสำหรับน้องหมาน้องแมวที่เขาจะไม่แบบไม่คันไม่อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาคันนะเขาจะแล้วก็เกาตลอดทั้งคืนอ่ะแล้วเขาจะร้องไห้อ่ะเออเพราะว่าการการที่สุนัขคันเนี่ยมันเหมือนคนคันคนคันเป็นทางเรื่องนานี่แต่
อืม อืม ครับ
อืม
เวลาสุนัขคันเราต้องช่วยเขาถ้าเกิดใครไม่ใส่ใจอ่ะเขาจบเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ที่อยากจะได้นะไอตัวนี้คุณจะกดไปนะไอตัวเบบีเมื่อกี้
อืม มันหอมด้วยนะ
มันหอมด้วยแล้วมันจะทำไฮโซมากใครที่เข้ามาบ้านเราสุนัขของเราแล้วอุ้มไปไหนหรืออะไรก็ตามแต่เวลาใครมาลูบหัวสุนัขของเรา หรือลูบหัวน้องเหมียวของเราอย่างเงี้ยกลิ่นเนี่ยมันไม่กลิ่น
ครับ
หัวนิ่มเลยอ่ะแม่
สาบสัตว์
อืม
ดู
เออกลิ่นจะไม่เป็นสาบสัตว์กลิ่นเขาจะหอมเหมือนแบบกลิ่นเด็กอ่ะกลิ่นแป้ง
โอ้โห
จริง
เด็ก คือสุนัขและน้องเหมียวของเราเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยเราจะไม่ได้กลิ่นสาบเพราะฉะนั้นกดเลยค่ะแม่ซื้อไปเลย
ซื้อไปเลยค่ะกดไปเลยค่ะมันใช้มันใช้ได้คือสำหรับลูกแมวลูกหมาลูกสุนัขลูกอะไรคือมันอ่อนมันไม่เสียเวลาที่เราจะต้องไปนั่งอาบน้ำให้เขาให้เขาไปตะควยกระตะขวบตะขวบ
เออ ใจเย็นๆ
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok เฮ้ยมันพูดอะไรวะ
กูนี่นะไม่ต้องกลัวเชื้อราด้วยไม่ต้องกลัวเชื้อราด้วย
เออมึงนี่นะ เออเดี๋ยวก็ไม่ต้องขายอะไรกันเลย
เออ
I love TikTok I love TikTok TikTok
มาต่อไปคือ
แม่ตัวอะไรทีเนี้ย
โอ้ กลิ่นมา
กินมานี่น้ำลายนี่น้ำลายแม่ใจเย็น
โอ้ สวบก่อนสวบเลยเออ
มันคืออะไร
ไอไอไอเอาเอาเอาไอ้ลูกพี่ไปก่อน
ใครจะพูดก็พูดไป
อ่าเดี๋ยวเอพูดเอง
ลูกพี่ลูกพี่หลับแล้วลูกพี่ลืมแล้ว
มันคืออะไรหนูว่าสิ
อ่ามาจากเจ้าของเชิญค่ะเชิญค่ะ
มาเลย มามามา
ใจเย็นนะ
อันนี้คือ
มันคือวุ้นเส้นนะคะมันคือวุ้นเส้นมันคือวุ้นเส้นแต่ว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาอยากจะทำแบบว่าวุ้นเส้นมันไม่ให้เหมือนใครคือวุ้นเส้นก็จะเป็นกลมๆเล็กๆแต่นี่เราจะรีดทำให้เป็นแบนๆค่ะเป็นวุ้นเส้นแบนๆนะคะนี่เออแล้วก็น้องเขาไม่รู้จะตั้งชื่อเขาตั้งชื่อเป็นวุ้นเส้นเชียงไฮ้ผัดไทย
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้ผัดไทย
อันนี้
แม่
ปกติราคาเท่าไหร่
นี่ ปกติราคาสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสองบาทสี่สิบสองบาทวันนี้สามห่อขายในไอ้สี่ห่อในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วแต่ลูกค้าจะกดได้เท่าไหร่
แต่ตอนนี้ สี่ห่อขาย ก็เลย
เดี๋ยวก่อน
แต่มีกดได้หนึ่งสองห้าด้วยนะ
แป๊บหนึ่ง ต่อไปขอเจอเจ้าของแบรนด์
อ่าแอนแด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 น แดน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 เชิญค่ะซีโอ
ละมุนกว่ากันเยอะ
เออ
ไอ้อย่างเอาให้น้องก็ได้
อ่าอ่าอ่า
เออ
ให้ดูเจริญหูเจริญตาหน่อย
ค่อยสบายกว่ากันเยอะ เออเสียงเออ พี่เอกกลับแล้วเหรอ เอาเลยครับโปรโมทเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนูหนูมาข้างหลัง